Audio Jungle. Audio Jungle.
มื้อนี้นะครับผมมีรถมาแนะนำอีกหนึ่งคันนะครับผมเป็น Toyota Hilux Revo นะครับคันนี้เป็นรถตัว single cab นะครับบ้านเขาเอิ้นว่าตอนเดียวนะพี่เนาะเป็นรถปี 2021 เลยนะครับผมปีโคตรใหม่เลยเปรียบกับไทยเปรียบกับป้ายแดงได้ทุกอย่างเลยนะครับบ่ว่าจะเป็นตัวรถบ่ว่าจะเป็นคุณภาพรถนะพี่เอาไปใส่การใส่งานเอาไปทำมาหากินได้เลยเนาะคันนี้นะอ่ะมาชมกันครับผมว่าจะสวยจะงามขนาดไหน ผมจะพาไล่ไปทีละจุดเนาะนะพี่เนาะอ่ะไฟนะครับผมเป็นตัว multi-reflector ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยเนาะอ่ะมาชมด้านข้างเขาจักหน่อยนะครับนี่นะครับผมใส่เป็นล้อเวลหาก้านสวยๆแบบนี้ให้เลยนะครับผมพร้อมยางปี 2023 นะพี่เนาะพร้อมบรรทุกนะครับ2ตัน 3 ตันนี่สบายเลยเอามาชมภายในอย่างน้อยนะครับผมภายในเขาจะสวยจะงามจะเลิศจะหรูขนาดไหนเนาะเป็นโทนสีดำนะครับผมเป็นเบาะหนังทำความสะอาดง่ายพร้อมนะครับผมเป็นเกียร์6 speed นะพี่คันนี้มีหน้าจอสามารถเชื่อมบลูทูธเปิด GPS ได้พร้อม นะครับผมใครอยากได้นะผ่อนสบายสบายนะพี่ผ่อนเดือนละ 8,000 บาทเท่านั้นเองตลอดอายุสัญญาอ่ะมาเบิ้งแหนบพอจักหน้อยนะครับผมยางผมใส่เป็นแบบว่าพร้อมบรรทุกให้เลยนะครับพี่แหนบเสริมให้เรียบร้อยแล้วนะ ลูกค้าออกจากเต็นท์ผมบ่ต้องไปเฮ็ดอย่างเลยนะครับผมนี่ตัวนะครับผมเป็นตัว Z Edition ให้พร้อมนะครับสวยๆแบบนี้ให้เลย ไฟท้ายนะครับ เป็นตัวโรงงานของเขาเลยนะครับผมออกจากโรงงานเขาเลยเนาะมีบาร์ค้ำท้ายให้พร้อมนะครับผมเอาไปเลยสายสิ่งนะครับผมใครอยาก ของแต่งสายสิ่งนะครับผมงามๆแบบนี้ให้เลยนะโปรโมชั่นทั้งร้านตอนนี้นะพี่ออกรถแค่ 99 บาท มีโปรใส่ผ่อนอีก 12 เดือนนะครับผมดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 1.9 เท่านั้นเองเนาะอ่ะมาเบิ่งเลขไมล์กันจักหน่อยนะครับผมมาเบิ่งเลขไมล์คันนี้เลยนะครับพี่อ่ะตากล้องเข้าไปครับตากล้องไมล์นะครับคันนี้อยู่แค่56,944 กิโลเท่านั้นเองนะครับไม่พอถึงแสนโลนะพี่เนาะ โอ้บอกไว้ก่อนว่าไปได้ไปนี่ เอาไปทำมาหากินเนี่ยครับเอาไปต่อยอดชีวิตนะพี่เนาะ มาเบิ่งของเครื่องนะครับมาชมของเครื่องเล็กน้อยนะครับนี่ของเครื่องนะพี่ของเครื่องเดิมๆเลยเครื่อง 2008 นะครับ เอาไปเลยบ่ว่าเสียแลนบรรทุกแบบ 2 ตัน 3 ตันนี่สบายครับผมเครื่องขนาดนี้แล้วเนาะเครื่องยางแรงเลยนะครับการันตีได้เลยบ่มีชนหนักบ่มีจมน้ำบ่มีตัดต่อกอไม้มากนะครับร้านเซลกอบนะครับผมอยู่สาขาปลวกแดงนะพี่ใครอยากเข้ามาเบิ่งรถเนาะหรือจะติดต่อหาเซลกอบเร่งด่วนโทร 0825819480 ก่อนที่จากกันไปนะพี่ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เซลกอบขอลาไปก่อนสวัสดีครับ